คนฮักธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องมาเด้อมายางลินกับแมตาพี่น้องคนฮักธรรมศาสตร์กับแบบสิแล้วพี่น <c oughs> ้องเอไปใส่กับโบโอยธรรมศาสตร์ืส่เก่าเนาะพี่น้องเนาะมาสมบรรยากาศน้อกันพี่น้องเอ้ยยมองเก่ามองเดิมนี่แหละแมตากับมายางลินาคนเดียวพี่น้องอืม สรงบรยากาศธรรมชาสติที่สวยงามพี่น้องนี่ตาละสอดเฮ็ดอันนี้นะพี่น้องนี่นะเฮ็ดอันนี้นะพี่น้องนี่นะเจ้าว่ากินได้ได้พี่น้องหอ,อมหอมหอมนีตาอะไรจะเก็บเอาไปลงเบึง้งมันเป็นแบบสินะ เห็ดมกมอนะแซบแม่ตาเคยเก็บไปกินกับน้องสายย่หยุหอน้องสายแต่กี้เนาะแต่นี่มันแม่เพื่อนกับว่าบอให้กินเนาะย่านกินรลย,ยพี่นออ้อ,นนเนะอบบงเอ้พี่สันดีแต่ว่าเห่ากะบอกนั้นป็ญหาอกหลายเดี๋ยวพี่น้องบอกกาลังออกแม่ตาเราสอนบัดเฮ็ดนะครูสอนธรรมชาติที่สวยงามเนาะพี่น้องห้านะข้าหนาเขียวงามพี่น้องเอ้ แม่ตาละสอดเนี่ยมาเบิ่งไปมาได้ก็เขียวงามขนาดพี่น้องเนาะต่วสอดอีนนีมันบนหนาวเลยพี่น้องเลยอากาศดีดีเหมือนนี้พี่น้องเลยยัยพ่อแม่พี่น้องมาย่างนี่นํากันเนาะแล้วก็แม่ตาก็อยากแม่มาย่างนําอยู่แต่ว่ามาบบได้พี่น้องเลยเหิืองพ่อแม่ตากับว่าบอกแม่ว่ามาเก็บเพชดนั่นแหละที่จริงความจริงก็อยากมาเก็บเพชดพี่น้องแต่ว่ามาแล้วมันเน่าเบิ้ดเห็ดกับโบได้พี่น้องเลยมันออกลายอยู่มันเน่าพี่น้อง แม่สิให้เบิ่งน้าเบิ่งตาแม่ตานี่แหละพี่น้องเอ้ยย่างลิ้นมาย่างคนเดียวคือเก่าพี่น้องเห็นบ่สอนธรรมชาติบัอยู่ทางล่งแม่ตาน้ํเนาะพี่น้องเนาะแ่ตสอได้บ่ยางเียวแหละพี่น้องเอ้ยแฟนเพิ่นก็ไปเวียกเนาะม่ตาก็เดินคนเดียวเลยบ่มีแต่ม่ตาดอกเขาเจ้าก็มายางมานอยู่แคนองน้ําคือเก่าละพี่น้องม่ตาสิพายาง งามไปแบบสิเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ธรรมชาติงามขนาดพี่น้องเอยต้นไม้ใบหญ้ากระเคี้ยวงามมีหนองน้ำเนาะพี่น้องเนาะท่นะสบายใจได้พี่น้องเอยมาเห็นแบบสิล้วก็ได้ผู้ใดมักธรรมาติคือเมตตาดอกว่าขันควักธรรมาติกับมักแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะคันผู้พิ่นบมักกับผู้ว่าแหละบางคนพระเจ้ากับบบมักได้บ้านอกบ้านนาเนาะกระกบมักอยู่ในเมืองในนาผู้ละ เต็เตานี่บ้านนอกบ้านนานี่มกักหลายพี่น้องเลยทำมาซาเปสิบรญากาศดีดีเห็นบ่พี่น้องนะเดี๋ยวไปมองได้ก็เขียวไปรดพี่น้องเอ้งามององขอบคนกาเ็หนหนทางรถใหญยเต่ตาก็เคยมาถ่ายแหละเพราะว่าพี่น้องก็ะสิว่ามาถ่ายแต่ม่งเก่าไปมองอื่นก็บบจักพี่น้องมาแต่บ่งนี่ขั้นไปไก่ลายเม่มตาก็บโบยไปนะมายางลินอย่างนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศก็ด uhm, 네ีได้พ si no uhm, oh, ี่น้องได้เห็นไ่มยางไปน้ำกันสิพาพ่อแม่ยางเลาะอ้อมหนองน้ำนี่แหละจิ๋มมาโซ่เฮ็ดกับบุได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเลยไปเยอะเนาะยางนิ่งออกกำลังกายก็มีแห้งคือบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย อากาศดีอากาศสดบพราม่นมีแต่แม่แตาคนมาย่างไล่หลายวันนี้พาลูกพาหลานก็จะมาแบบที่ว่ามันบ่หนาวมันบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะมันพอดีอยู่พอดีย่างพี่น้องเอ้ยผู้ใดดพระเจ้าจากตึกเบ็ดตึกปะพระเจ้าก็มาตึกพี่น้องเอ้ยครับบ่บรรยากาศบริสุทธิ์เขียวสดงดงามพี่น้องเนาะ บ่ตาละสอดเด้อพี่น้องเพิ่นเนาะพวกเจ้าก็กําลังย่างมาเต็มพี่น้องเห็นบ่นะพี่น้องเนาะอืออาะบ่พี่น้องอือืมธรรมชาติมันก็มีอยู่ด้เฮ็ดจักมันเฮ็ดอีหยังพี่น้องเฮ็ดจักมันเฮ็ดอีหยังมันก็มีอยู่ดอกเ็ดนะ บ้านเขาเอินเห็ดอย่างนั้นเห็ดขี้กระเดือนบ่เห็ดอันนี้นี่โด่งง่ายๆบาเห็ดเมตตากินคือบ่ออกมาเด้เนนอพี่น้องบ่คนย่างย่างหลายเลยพี่น้องเจ้าเมตตาจะย่างอ้อมไปแบบซี่ก้อนจริงเมตตามาทุกเธอค่ม่ตาย่างอ้อมไปเบื้องุ่นย่างอ้อมไปแบบนี้แหละพี่น้อง ตะกี S <S ้เมตามาเมตาจะมักย่างไปส่วนนั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เมตาสิขอย่างไปเบื้องนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยย่างไปแบบสิก่อนนี่แหละพอเขาจะมาย่างเพิ่บอาจแกงกองไหวพี่น้องเอ้ยไปย่างต่อพี่น้องย่างลิ้นสมบรรยากาศพี่น้องเนาะ เนื้อกะดีอิ่ดได้พี่น้องเลยเขียวสดงดงามบนหนาวพี่น้องธรรมดาเดือนซิปมีหนาวเอยได้อยู่เมืองฝรั่งอยู่บทเม่ตาอยู่ก็ได้พี่น้องเก็ได้นุ่งเสื้อกันหนาวแหละอบเฮือนคุณบ่กงามบอกพี่น้องพี่น้องเลยเนาเีด้อพี่น้องเด้อแม่ตาขอจบคลิปไปสับนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นอย่างไรก็อย่าฟ้าว่าแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อ กราบพ่อแม่พี่น้องกดติดตามเมตตานำเด้อพี่น้องเด้อ,อท้ายคลิปนี้เมตตาก็ขอเกล่าคำว่า,วา,วา,วาวสบายดีพี่น้องเคยไปแล้วโชคดีลำรวยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแหงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ายมีพี่น้องเลยปัถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปัถนาเด้อพี่น้องเด้อ